สบายดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มีเหตุการณ์บ่คาดฝัน มีผู้ชายผู้หนึ่ง ลาวเว้าว่าลาวเสียเงินนำหอยขนหลายล้านแล้ว ลาวจึงตัดสินใจเอามีดย่างเข้าป่า จากนั้นก็มีป้าผู้หนึ่งลาวไปหาหน่อไม้ บังเอิญลาวเห็นด้วยความสงสัย ลาวเลยจอบเบิ่ง ก็เห็นท้าวอันนั้นจกของออกมา เอามีดตัดของตัวเอง ทั้งโอะทั้งโอ้ย และย่างหนี พอลาวย่างหนี ป้าผู้นั้นก็ย่างเข้าไปเบิ่ง พอลาวเห็นแล้ว และเว้าว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้ๆ ลาวจึงตัดสินใจ ด้วยความเสียดายของใหญ่ของยาว ลาวจึงเก็บเอาไว้